เนี่ย ปันลำ แข่งสวาย
อ๋อ
ปันลำเนี้ย
อ้าวสวายนี้เน้นลำเหรอ
ใช่ไอ้ บึกสวายสวายก็กินบึกก็กิน ปั้นมา ลูกบอล
这次
ลูกบอล
我真的睡着了。
แล้วก็ไปทำให้มันแบนเอง นี่ครับอาหารกุ้งที่เราใส่ ครบยัง
สี่อะ ตอนแรกมันออกมาผมนึกว่า เห็นน้ำกระเพื่อมไง
เออ โอ้โหหอยเห็นเลยดำปิดปีเลย หอย ไม่รู้เพียบหรือเปล่าแต่ว่า เห็นอยู่เลยหนึ่งตัว อยู่บนหลังคา สดกะ เออโคตรเยอะเลย เยอะมาก เฮ้ยมึงอย่าแดกกุ้งกูไอหอยบ้า โอ้โหแดกไปหลายตัวเลย
这次我真的睡着了。
ว้าว โอ้ใหญ่นักครับปอเตอร์
เยอะไหมนี่ก็เยอะนะ
รอบอันเดียวอ่ะฝ่ามือนึงอ่ะ
นี่ก็เยอะมาก
ประมาณ2 ขีดได้
เนี่ยพี่เห็นตุ้มๆนี่ไหม
เออ อันนี้ก็กุ้งล้วนเหมือนกันดูดิ นี่
เฮ้ยแต่เว้นอาทิตย์ดีอะ
นะครับเยอะมากเลยนะครับจากขี้หอยเมื่อกี้นะครับนี่ กุ้งสดได้ขายแล้วพรุ่งนี้ ใหญ่มากตัวใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราไปคัดกุ้งแม่พันธุ์อีกนะครับ เดี๋ยวเรารีบปลดก่อน ว้าว เยอะมากเลยรอบอันเดียว รอบอันเดียวปลาเข้าไปประมาณ2 ขีดได้ บอกแล้วดีแล้วที่เอาออกมา2 อันอ่ะ โคตรเยอะเลยหนักตุ๊กกุ๊กเลยอ่ะ โอ้ใส่ไม่พอหรอกหนักเกิน โอ้อาหารปลาดุกขำอยู่ เดี๋ยวต้องไปไซส์ โอเค เรามาดูอันที่2กันต่อครับ โอ้อาหารเม็ดลอยเต็มเลย เข้าเยอะไหม โอ้อาหารเหลือเต็มเลยแต่กุ้งเข้าเยอะอยู่ อาหารเหลือเต็มเลยอะผสมกับกุ้งอะเดี๋ยวต้องไปคัดอาหารออก อาหารเป็นเม็ดมันไม่ละลาย8 ชั่วโมงยังอยู่ ในน้ำก็กองอยู่ในน้ำเดี๋ยวเราทำการ เจอก่อนครับ เพื่อให้อาหารเก่ามันหลุดออกบางส่วนนะครับ นี่นะครับ ได้ประมาณตัวนี้ได้ประมาณขีดกว่า นี่มุ้ง8นะครับเอ้ย มุ้ง8นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานมุ้ง8ประมาณฝ่ามือหนึ่ง ประมาณขีดนะครับ ตะเกียได้2 ขีดแน่ๆ ตอนนี้ก็เยอะนะครับโอ้โห โอ้ยต้องรีบกลับบ้านไม่ไหวแล้วกุ้งแน่น แน่นมากอ่ะ เพิ่งรู้ว่าหอยมีสองเพศ เพิ่งรู้ว่าหอยมีสองเพศ หอยเหมือนไส้เดือนเลย มีสองเพศในตัวเดียว นี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 มุ้ง8เราใส่ลูกบอลเข้าไป อันสุดท้ายพอได้ไหม ตรงแงวตรงแงวเยอะไหม โอ้สุดท้ายพอได้ครับ อันหัวกับอันท้ายพอได้ครับ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง โอ้ยกิ่งไม้เกี่ยว กุ้งเราเยอะนะครับ กิ่งไม้เกี่ยวรั่วได้นะครับระวัง โอ้น้ำมันค่อนข้างจะใสนะเนี่ย อันสุดท้ายได้เยอะ2ประมาณขีดครึ่ง รวมๆประมาณทางนี้ได้ประมาณ5 ขีดได้ ฮะ เกินครึ่งโลแน่นอนเพราะทางนี้ได้ประมาณครึ่งโล มหาศาลบานตะไทยมาก กุ้งแม่งเครียดโดดติดผนังเต็มเลย เอาเหี้ยเวนเลย โอเคสุดท้าย แบน เอาไม้ใส่รู ขยับไปตรงกลางโอ้ย กิ่งไปใส่เรา เอาค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป อันนี้ได้เยอะเข้าใส่ม่วงเก่านี่ เย้ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรากุ้งกลับก่อน ดูดิเต็มไปหมดเลย กระโดดกระเดวแตวแล้วแห้วหมดเลย เด้งออกเป็นว่าเล่นเลยดูดิ โอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับกัน โอ้ทางขากลับมันก็จะลำบากนิดๆโอ้ย โอ้ย กุ้งสด มันไล่กันเลย แป๊บนึงนะครับ โอ้ กว่าจะขึ้นได้ <coughs> ไป
ฝั่งนี้ขึ้นไม่เห็นไหมพี่
โอ้ลำบากมากนะครับการเก็บกุ้งของเรานี่ เฮ้อ ตะกี้มันคว่ำอ่ะ <coughs> แล้วชอกอ่ะดีดออกโคตรเยอะ ไม่ใช่คว่ำอ่ะมันดีดออก ไหลออกมา อาหารเก่าติดเต็มเลยอะอาหารเม็ดอะเนาะ ไปไซ โอ้กุ้งหาย
ผม น้องป้าน้องฝน เอื้อ
อ่ะน็อก เครื่องน็อกไปเลย ในที่สุดก็มาถึงบ้านแล้วนะครับเราต้องรีบเอากุ้งลง นะครับ เดี๋ยวต้องเอาอาหารเสพกุ้งอะไร ออก เดี๋ยวเรามาดูพิกัด
ที่ว่าไป
ดูนะครับ ปลากระสูบ
ช่วงนี้บุฟเฟ่ต์นะ
บุฟเฟ่กุ้งฮะดูมันเลือกโอ้โห
บอล
กระสูบขีดนะเห็นขีดชัดเจนเลยวัยรุ่นเลยเนี่ยวัยรุ่นเห็นขีดชัดเจนเลย ไซส์ประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดนะครับเนี่ย โอ้ ฝีมือในกล้องเขายอดเลย นะฮะผลงานกุ้งของเราเพียบเลย
ตอน